เอาละค่ะทุกคนคะบอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยเดือดแน่ๆค่ะ แล้วเราจะได้เห็นดีกันนะคะ ประเทศกัมพูชาเนี่ยมีเจ๊มาลี ประเทศไทยก็มีพี่บุ๋มปนัดดานะคะ จากกรณีที่เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้เปิดตัวโฆษกคนใหม่นั่นก็คือ พี่บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีประธานมูลนิธิองค์ธรรมดี เพื่อทำหน้าที่ปะทะกับพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามั่นใจเลยว่าสิ่งที่เราได้เปรียบเนี่ยก็คือความสวยกว่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าโฆษกของเรานะคะเป็นถึงนางสาวไทย แต่โฆษกของทางด้านกัมพูชาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่นางสาวกัมพูชาเด้อซึ่งทางด้านพี่บุ๋มเองนะคะ ก็ได้เผยว่าสาเหตุที่ตนเนี่ยตกลงมาทำหน้าที่นี้ ก็เพราะว่าตนเนี่ยนะคะได้อยู่ในพื้นที่มานาน แล้วก็ได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เห็นว่าความเดือดร้อนของทหารในฐานะจิตอาสาเนี่ยจึงอยากจะเป็นสื่อกลางที่ชัดเจน ที่จะสามารถคุยกับสื่อมวลชนและก็ประชาชนได้รวมถึงฝ่ายทหาร ให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริงนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังได้บอกกับต่างชาติด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยของเราบ้างค่ะก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านทหารเนี่ยก็มีการประชุมหารือกันว่าจะหาโฆษกที่จะสามารถชนกับทางกัมพูชาได้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวพี่บุ๋มเองนะคะ ตนก็เลยยินดีที่จะมาช่วยงานตรงนี้ เพื่อประเทศของเรานั่นเองค่ะ ส่วนจะเอาอยู่หรือไม่นั้นนะคะ เมื่อต้องสู้กับพลโทหญิงมาลีพี่บุ๋มเองก็บอกว่าตนเองเนี่ยไม่กลัวเรื่อง fake news อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนตรงๆ เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมา และเชื่อว่าสื่อไทยค่ะรู้จักกับตนเป็นอย่างดีทำงานด้วยกันมานานรู้ว่าตนเองเนี่ยเป็นคนชัดเจนมากแค่ไหน ซึ่งทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะคะ จะพูดอะไรเราก็ไม่ค่อยจะให้ราคากันอยู่แล้วนั่นเองค่ะ